สวัสดีครับ นี่คือรายการ Film Toast รายการที่คุณพบกับสาระความรู้และเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำหนัง ที่พวกผมรวบรวมมาให้คุณแล้วที่นี่เลยครับ แน่นอนนะครับว่าเสียงนั้นมีความสำคัญมากเวลาที่เราทำหนังหรือว่าวิดีโอทั่วไป ยิ่งถ้าหนังของคุณนะครับมีบทพูดเยอะๆและอัดเสียงออกมาไม่ดีเนี่ย ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะดีแค่ไหนนะครับเราก็ดูไม่รู้เรื่อง ถ้าเราลงทุนไปกับการอัดเสียงสักหน่อยนะครับซื้อไมค์ราคาไม่แพงสักตัวชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าถ้ามีแค่สมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะสามารถอัดเสียงยังไงให้ใสแจ๋วทุกสถานการณ์ครับ หลักการของการอัดเสียงนะครับนั่นก็คือว่าเราต้องทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ไมค์อยู่ใกล้ปากคนพูดให้ได้มากที่สุด จะทำให้เราได้เสียงที่คมชัดนะครับ ซึ่งไม้เซลฟี่เป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีเลยครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้เสียงที่โอเคขึ้น คนอัดเสียงก็ทำงานสะดวกขึ้น แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าเราถ่ายในห้องที่เงียบๆเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่พอถ่ายกลางแจ้งนี่สิครับ
สวัสดีครับ ชื่อดีมนะครับ ขอบคุณครับ
เราเลยต้องใช้สิ่งนี้ครับโดยเราจะผ่าฟองน้ำนะครับให้มีรูขนาดพอที่มือถือจะยัดเข้าไปได้ แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นยังไง
ชื่อดีมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่อดีมนะครับ ขอบคุณครับ
แค่อุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เสียงที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม
ดรีม กูเจอพีเจียนว่ะ
เราเจอปิกาจูว่ะ
เฮ้ย อยากได้ว่ะ
มาที่ห้องเราดิ
ต่อจากนี้นะครับไม่ว่าเราจะทำงานวิดีโอ Presentation นะครับทำหนังสั้นเล่นๆ หรือทำหนังส่งประกวด ก็หมดกังวลเรื่องเสียงไปได้พอสมควรเลยนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการงานที่มีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้อุปกรณ์สำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยก็มีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้มาครับ การอัดเสียงก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราจะมาคุยกันในคลิปถัดไปนะครับผมแล้วเราก็ยังมีเทคนิคการทำหนังที่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งสามารถติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Channel YouTube ของเรานะครับ Film Toast F I L M T O A S T นะครับ Film Toast คิดจะทำหนังคิดถึง Film Toast ขอบคุณครับ